สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์นะครับ จากหอสมุดรัฐสภานะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับ ขอบคุณหอสมุดรัฐสภานะครับเราเริ่มจากไทยรัฐกันก่อนนะครับถกครม.นัดแรก ลดทันทีค่าไฟน้ำมัน เศรษฐาโชนะครับเรียกสุพัฒนพงษ์หารือรับข้อมูลส่ง ไม้สารต่อโปรดเกล้าแล้วโผทหารชลน่านลาออกหัวหน้าเพื่อไทยเสรีพิศุทธ์จวกจัดครม.เหน็บหมาแย่ง ชะชามข้าวนะครับเศรษฐาเล่นเร็วเรียก หารือสุพัฒนพงษ์ โยธิตส่งไม้ต่อทีมเศรษฐกิจนะครับ งานเศรษฐกิจ ยึดพนันพันล้านทลายแก๊งจีนเทา ลาออกคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ แถลง หลังจาก ออกจากตำแหน่งพรรคเพื่อแสดงความรับผิดชอบตามที่เคยประกาศเป็นสัจจะไว้ว่าถ้าตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐจะลาออกหัวหน้าพรรคทันที อันนี้แก๊งไฮบริดสแกมชุดสืบสวนปอทร่วมกับปปง และพนักงานอัยการตรวจค้นอายัดรถสปอร์ตหรูที่จอดอยู่ในบ้านราคาห้าสิบล้านในหมู่บ้านนันทวันย่าน กรุงเทพกรีฑาเป็นการ ทลายแก๊งไฮบริดนะครับ ดาวร่วง หมอลำ ดาวรุ่งคณะปฐมบันเทิงศิลป์ขวา พลิกคว่ำนะครับเสียชีวิต ส่วนนางสาวสุรรัตน์หรือเอมปะเจริญสายพี่สาวและแฟนหนุ่มบาดเจ็บ อาลัยแอนณภาพรหมอลำสาวดับ ดาวรุ่งดวงใหม่กระบะรถคว่ำนะครับจับบัญชีม้าครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วแสดงหมายจับล็อกตัวนางสาว สุชาดาชาบุตรศรีคา ผู้โดยสารขาเข้าอาณาจักรราชอาณาจักรด่านตมอรัญประเทศ เป็นเจ้าของบัญชีม้าหลอกนางสาววิภาราชาสูญเงิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านทำสามีเครียด หนักก่อคดี ฆ่ายกครัวรวมสามศพและปาดคอตัวเอง หน้าในเร่งปั่นงานแก้ภาพลบอันนี้ อันนี้การ์ตูนเสียนะครับผลงานดีมีทางกลบปิดเสียงด่านะครับ คุณเศรษฐายืนนี้ก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ พัฒนาประเทศพวกดีแต่ด่าทำงานทันทีทำเพื่อประชาชน คุณภาพชีวิตคนไทยครับ นี่คือไทยรัฐนะครับไทยรัฐ และนี่เป็นการ์ตูนนะฮะการ์ตูนนิดหนึ่ง มีพายเรือแล้วก็มี เรียกว่าเป็นเสือสิงห์กระทิงแรดนะคอรมอแล้วก็มีเค้กอยู่ นะครับ บทบาทนายกน้อยจากประสงค์ถึงหมอมิงนายกเงารัฐมนตรีเงา นี่เป็นหน้าท่องเที่ยวทั่วไทยใส่ใจ อนุรักษ์โลกนะครับอันนี้ ที่วัดสะพรวนตำบลบ้าเกาะอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ อันนี้ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้เจ้าดาราศมีที่วัดวัดสวนดอกเนาะ เชียงใหม่นะครับ อันนี้ยามเย็นที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่แพะเมืองผีจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้แฟชั่นที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ คึกคักตลาดยามเย็นริมแม่น้ำมูลเทศบาลอุบลราชธานี เที่ยวแบบอนุรักษ์ซันนี่วรรณรัตน์และปักณภัทรขึ้นเวทีนำการท่องเที่ยวปล่อยคาร์บอน สุทธิเป็นศูนย์นะครับ โอเค แล้วไม่มีสีเทพเหรอ ยุทธศักดิ์ ฝากงานผู้ว่าทททคนใหม่เดินหน้า พัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ นี่คือในส่วนของไทยรัฐนะครับ จากไทยรัฐนะครับเรามาที่ผู้จัดการกันเลยนะครับแฟนรายการครับผู้จัดการรายวันครับ ผู้จัดการรายวันนะครับขอบคุณผู้จัดการนะครับ เศรษฐาทำทันทีครม.นัดแรกลดค่าไฟดีเซล อันนี้น้ำตาท่วมเอทำเนียบรัฐบาลเลยครับทีมรองโฆษก ประจำสำนักนายกประกอบด้วยนางสาวรัชดาธนาดิเรกท่านนี้นะครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรกุลท่านนี้และก็นางสาวทิพนันท์สิริชนะร่ำให้นะครับ ระหว่างเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บริเวณห้องโถงตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อมอบพวงมาลัยเพื่อแสดงความขอบคุณเปรียบเหมือนผู้ใหญ่ในครอบครัวให้คำแนะนำและกำลังใจในการทำงานนะครับ เปิดความท้าทายเศรษฐาหนึ่งฝ่า มรสุมเศรษฐกิจชะลอ ตัวโลกแบ่งขั้วบัวขาวตอกกับ คิ ดะคิโดะโวชนะญี่ปุ่นแล้วสิบหกครั้ง ปาขี้กู้ชื่อดวงฤทธิ์ยอมเหม็นดีกว่าเป็นโมฆะบุรุษนะครับ ลา ลาออกแล้วนะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรค คนกลางนายภูมิธรรมเวชยชัยและ นายประเสริฐจันทรรงค์ทองนะครับเลขาธิการพรรคยกมือไหว้แสดงความเคารพบอกลาในการแถลงข่าวลาออกจาก หัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามที่เคยประกาศไว้เมื่อวันที่ แปด เมษายนในการดีเบตหาเสียงสสนะครับ จับตาทักษิณขออภัยโทษวิษณุ อาจ ยื่นเรื่องแล้วนะครับ คำถามจากประชาชนกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญหรือไอลอนำรายชื่อ สองแสนหนึ่งหมื่น สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ที่ร่วมลงชื่อเสนอคำถาม ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญมายื่นต่อกกต.ต้องการแก้ไข รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์และร่างใหม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับ อันนี้เศรษฐาเพื่อไทยเดิมพันสูง ความคาดหวังสูงปี๊ด <coughs> อันนี้บัญชาคามินการ์ตูนนะฮะ เหตุ ได้เป็นรัฐมนตรี อันนี้บอกว่าพวกเราได้เป็นรัฐมนตรีเพราะช่วยหาเสียงจนหิ้วสสเข้าสภาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน ส่วนผมหิ้วแค่ขนมอ่านี่นี่แซวคุณวิชิต ชื่นบาน และนี่บอกพิชิตชื่นบานสายล่อฟ้าภาพหลอน คดีถุงขนมนะครับ วอนอย่ายี้ครม.นิดชลน่านไขก๊อก เพื่อไทยเศรษฐาทำทันที นัดแรกลดค่าไฟดีเซลนะครับ เปิดความท้าทายครม.เศรษฐาหนึ่งฝ่ามรสุมเศรษฐกิจชะลอตัวโลกแบ่งขั้ว ยุทธศาสตร์เส้นทางการบินสกายดิจิตอล วอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจดัน จี ดี พี โตหรือนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจ จี ดี พี เปิดความท้าทายครม.เศรษฐาหนึ่งฝ่า มรสุมเศรษฐกิจชะลอตัวโลกแบ่งขั้วอสังหามึนวนขายบ้านคอนโดซ้ำนะครับ อันนี้ Thailand Privilege นะครับ ที วี ซี ที พี ซี ยกเครื่องพลิกเกมบัตรดึงเงินนอกเข้าไทย อันนี้เป็นเรื่องอะไรล่ะ To Feel Bad Station คว้ารางวัล Good Review Award Hotel ไทย ยอดรีวิวเอาอยู่ที่ไหนอะ อ๋ออยู่เซ็นทรัลอุดรธานีโอ้เดี๋ยวมีโอกาสไปพักหน่อยนะครับ จุดพักหลักร้อยหมอนราคาเฉียดหมื่น เปิดมาหกปีแล้ว To Feel Bed Station ยุทธศาสตร์เส้นทางการบิน อันนี้รถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้า อารันพัสคิมโกตั้ง ไอโนแม็ก ไอโอแม็ก อีโอแม็ก ลุกตลาดไทยวางเป้าเป็นผู้นำตลาดรถจักรยานไฟฟ้าครบวงจรอาเซียน อันนี้หน้ากีฬานะฮะ อันนี้อะไรกาบอง กลายเป็นประเทศแอฟริกาที่ฝักใฝ่ฝรั่งเศสและสุดเกิดยึดอำนาจ โดยก่อนรุ่งสางพุธสามสิบคณะทหารกลุ่มหนึ่งออกมาแถลงทางทีวีประกาศยึดอำนาจจับกุมประธานาธิบดี อาลีบองโก้ ผู้นำยูเครนเสียนถูกล้ม หน้าสิบในประเทศ ปาขี้กู้ชื่อดวงฤทธิ์ยอมเหม็นดีกว่าเป็นโมฆะบุรุษบิ๊กป๊อกอำลาตำแหน่ง เปิดใจขอพักผ่อน ขอฝากประเทศชาติด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถ่ายภาพร่วมกับสื่อมวลชนในโอกาสอำลาตำแหน่งที่นั่งมา เก้าปีเต็มครับโอ้โห ไอติมชี้เศรษฐาถกครม.นัดแรกต้องมีคำถามประชามติแก้รัฐธรรมนูญลุ้นเศรษฐาใครนั่งผบตรนะครับ เปิดใจสองเจ้าของเหยื่อดราม่าปังชาถูกร้านใหญ่อ้างสิทธิ จดทะเบียนทางการค้าเรียกค่าเสียหายวันนี้เป็นข่าวไทยแรงใน ทวิตเตอร์ เลยนะครับ เรียกว่าเจ้าของร้านปังชา ลูกไก่ทองนี่เรียกว่าแทบจะสุดไปเลยล่ะเพราะว่า ชื่อเสียง ถูกทำลายเพราะว่าไปตัวเองเป็นร้านใหญ่นะครับแล้วก็ไป ยื่นโนติสบอกร้านเขาไปละเมิด ลิขสิทธิ์ทั้งที่ร้านเขาเปิด เปิดอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ชื่อมันเป็น generic name ชื่อสากล ชื่อที่กลางที่ใครใช้ได้ครับตอนนี้ก็ โอ้โหต้องเรียกว่าแก้ข่าวกัน อันนี้ก็น่าสนใจนะ อะไรอะ Mechanical Keyboard ของสมใช้แล้วฟิน โอ้นี่ก็เป็น คีย์บอร์ดนะครับต่างหากเอาละครับนี่คือผู้จัดการ รายวัน 31 สิงหาคม สองห้าหกหกครับ